สวัสดี วันนี้เราก็ unboxing GoPro Hero 5 นะครับ สั่งมาจาก Lazada สั่งแต่วันที่ 1 วันนี้เพิ่งได้เนี่ย 11 ล่าช้าไปประมาณสัก 7 วันได้ เพราะว่ากำหนดการเคยบอกว่าวันที่ 4 จะส่ง ก็ติดต่อ Lazada Lazada ก็ตามให้ พอสมควรแก่เหตุ และผล กว่าจะได้ก็คือวันนี้แหละ ก็ unboxing กันไป Lazada เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมี เปิดกล่องมาก็ มีถุงใส่ไว้ในถุงพลาสติก นะครับ ในถุงพลาสติก ก็จะมีตัวกล้อง แล้วก็ ตัว ใบรับประกันนะครับ เป็นรับประกันของเมนตาแกรมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ เมนตาแกรมนี่แหละ อ้าว GoPro 6 ออกมาทำไมซื้อ GoPro 5 ข้อที่ 1 จริงๆแล้วรอเหมือนกัน รอว่า GoPro 6 ออกมาจะราคาเท่าไหร่ ราคาซัดเข้าไป 18,500 บาท ตัวนี้ใน Lazada GoPro 5 นี่ขายอยู่ 11,799 ที่เราได้มา โหมันต่างกันขนาดนั้น ก็เล่นตัวนี้ละกัน เพราะว่าถ้าเอา GoPro 6 มาเล่น 4K 60 เฟรมเลยนี่ คอมพิวเตอร์ก็อาจจะไม่ไหวอีก ซื้อคอมใหม่อีก โอ้ เปลือง เอาตัวนี้แหละ เนี่ยครับ พอได้มาแล้วก็ ส่งมาก็จะเป็นอย่างนี้ ซีลเรียบร้อยดี แล้วก็จะมาแกะกัน คือในหลายๆคลิปที่เราไปเที่ยวแล้วถ่ายมา ใช้กล้อง Action Cam ของ จีน มันก็ ภาพมัน ไม่ไหวนะ มันไม่ค่อยสวยสมใจอยาก ก็เลยจำเป็นต้องลงทุน แล้วเดี๋ยวก็จะไป อะไรวะ ไปเกาะพม่าเดือนหน้า ก็เลยเอ้า GoPro ก็ GoPro จะได้อะไรที่มาฝากภาพสวยๆกันบ้าง แกะยังไง นี่ก็ไม่มีอะไรอะ อ๋อลืมบอกไป ตอนสั่ง Lazada รอบเนี้ย เขาก็พยายามจะให้เรายกเลิกเลยค่ะยกเลิกแล้วเดี๋ยวจะให้ส่วนลด คูปองส่วนลด100นะอ้าวตอนนี้ คูปองส่วนลด100มันก็ไม่คุ้ม เพราะว่า เราซื้อช่วงที่มันลดเหลือ 117,990 เนี่ย แต่ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 12,500 ส่วนต่างมันตั้ง700เราก็เลยอีเมลคุยกับเขาเว้ย ขอ ส่วนลดเพิ่ม เพราะมันสิ้นสุดที่500แต่ว่าเผอิญว่า Lazada ดันอัปเดตสถานะว่ากำลังจัดส่ง เราก็เลยอ่ะงั้นรอ หลังจากอัปเดตสถานะก็รอประมาณ2วันก็ส่งมา ก็โอเค ด้วยความ เรียกร้องสิทธิผู้บริโภคของเราเราก็เลยอีเมลกลับไปอีกมีค่าปลอบใจไหม ทาง call center ก็ ให้คูปองส่วนลดมาอีก200 บาทสรุปว่าตัวนี้เราได้มาในราคา 11,600 บาท happy อ่ะ เยี่ยมเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำงานปกติหรือเปล่า จริงๆแล้ว unboxing กับไอ้นี่คนอื่นเขาก็ทำกันไปเยอะแล้วนะมันไม่ค่อยจำเป็นจะต้องมาทำหรอกแต่ก็ ทำซะหน่อย ชัดไหมเนี่ย ฮัลโหล นี่ครับรอบๆด้านก็เป็นอย่างนี้ ถอดยังไง รู้สึกจะต้องยกอันนี้มั้ง ยกจุกนี่ขึ้น บีบ ดันไปข้างหน้า อึ๊บโอเค นี่กล้อง ต้องวางไว้ก่อน แล้วก็ อ๋อเขามีบอกว่าให้ทำยังไงด้วยเวลาถอด เสร็จแล้วก็จะมีในของอยู่ในกล่องนี้ คู่มือ นี่มีอะไรมาอีก มีสายชาร์จ เป็น USB-C แบต แท้ 3M แบน 3M โค้ง นี่อะไร นี่อะไร เชี่ยหมดแล้ว เชี่ยหมดแล้ว จะโหดไปไหนวะหมดแล้ว แม่ง action cam จีนนี่แม่งแบบ จัดเต็มอ่ะ มีทุกสิ่งให้คุณใช้ แต่ GoPro มีเท่านี้ ก็อย่างว่าแหละ ความคมชัดมันก็เลยต่างกัน จริงๆแล้วผมเคยใช้ GoPro ประมาณ Hero 3 อยู่ครั้งหนึ่ง แต่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เพราะว่า เครื่องมันก็ร้อนเร็ว แล้วก็ เดี๋ยวก็แฮงก์เดี๋ยวก็แฮงก์อยู่นั่นแหละ ก็เลยไม่ใช้ GoPro มาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อีเหี้ยปิดยังไงวะเนี่ย นี่เหรอ เอ้ยอะไรวะ โอเค ทำอะไรได้มั่ง ถ่ายรูป 12 เมกะพิกเซล 30 เฟรม บรัดทำแหละ 4K 30 1080p 80 1080 120 จริงๆแล้วทีวีประเทศนี้เนี่ย มันแค่ 50 เฟรม ไม่ใช่สิ มัน 25 เฟรม per sec เอง คือ 50i แค่นี้ออกทีวีได้สบายมาก ลงน้ำได้ 33 ฟุตเท่ากับ 10 เมตร กด 1 ปุ่ม เพื่อ control บลูทูธ Wi-Fi Advanced Wind Noise ลดเสียง Stabilization Video Voice Control Touch Display Stereo Audio Mic Input Mic Input มีด้วยเหรอวะ แกะอย่างนี้ใช่ไหม แกะไอ้เหี้ยพังใส่กูมึง อึ๊บ ถอดยังไง โอ้ยอีดอกทำให้มันยาก ดันออกมา นี่คือกล้อง นี่คือแบตเสียบแบตเข้าไป อ้าวแล้วเมมล่ะชิบหายแล้วเอาเมมที่ไหนล่ะกู แกะ ไม่ทันจะ ได้ใช้เลย หน้าจอก็ หน้ากล้องก็เลอะเสียแล้ว ไม่ต้องเช็ดหรอกโหหนักเงินนะเนี่ย อ้าว ส่งกล้องไม่มีแบตไฟมาให้เหรอเนี่ย ใจร้าย หรือว่ามันเปิดไม่ติดพังมา เดี๋ยวมีเรื่องมึงเดี๋ยวมีเรื่อง อันนี้มีเมมไหม การนี้ไม่รู้ความเร็วถึงแล้ววันนี้ จริงๆมึงก็ ทำให้มันใช้ยากเกินไปหน่อยนะสำหรับคนมือใหญ่ๆมือใหญ่ๆนี่เสียบยังไง โอเค โอ้ยมึงก็ให้มันยากเกินไป Turn on สิ มันไม่ Turn on นะ มี Stereo Audio Mic Input ด้วยวะ ไม่ Input ด้วย โอ้ยเหี้ยมันจะเปิดยากเบอร์อะไรนี้เนี่ย อ่ะ ลองเสียบไฟดู เสียบได้ไหม ไอ้นี่คือเสียบไหนก็ได้ใช่ป่ะ ไฟมาแล้ว โอเค เปิดได้ไหม มาแล้ว Low battery It's okay เอาปิด อีเหี้ย ปิดทำไม โอ้ เป็นหน้าต้อนรับ ภาษาอังกฤษสิจ๊ะ ประเทศเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร มันก็เลยต้องเป็นภาษาอังกฤษ 11 เดือน 10 ตอนนี้เวลา 14 PM 16:33 GPS เอาออนไว้ก่อน Start Mode button Choose press power on long press power off กดหนึ่งทีมันจะเปิดเครื่อง กดค้างมันจะปิดเครื่อง Mode button Switch between video and photo mode ใช้สลับไปยังโหมดต่างๆ Add highlight track while recording Highlight track while recording Capture video and photo Quick capture short press for video and long press for time-lapse photo Quick capture when your GoPro is off. Press button to power on and start recording automatically. Wow. เสร็จแล้ว Advanced setting Preference Media Exposure Exit Mobile app พูดเยอะมาก โอเค โอ้ ภาพนี้ก็เปรียบเทียบกับ Resolution มันควรจะเป็น 1080p อยู่แล้ว frame per sec ก็ สูงสุดที่120เอาไว้ที่สัก อ้าวไหนมันบอกว่า120 Why narrow โอ้ ก็ จบการ เปิดกล้องแต่เพียงเท่านี้ ถูกไหม No media แล้วเราก็จะไป ถ่ายคลิปอะไรมา ให้พวกคุณได้ดูกันนะครับ GoPro take a photo. GoPro take photo. Wow Photo เหี้ยถ่ายซะนานเลย ค้างไปแล้วนะครับ ค้างไว้แล้วนะครับ คาดว่า Memory Card น่าจะไม่ไหว เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ อีเหี้ย